นี่ครับธารน้ำร้อนบ่อคลึง ของแปลกครับ อยู่ที่ราชบุรี บอกว่าต้นธาร น้ำร้อนบ่อคลึง นายประยูรโมนยกุล ค้นพบ 24868โอ้โหนานมากแล้วนะครับ เป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินของตระกูลโมนยกุลเอ้า มีกรรมสิทธิ์ด้วยเหรอครับ แปลกจริงๆ ธารน้ำร้อนบ่อคลึงโอ้โห
ร้อนจริง
ร้อนจริงครับ ร้อนแน่นอน อย่างนี้อุ้ยมีสาหร่ายด้วย มีสาหร่าย เขาบอกที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคล อย่าอาบน้ำแช่เท้าในน้ำ แปลกดีนะครับอยู่บนภูเขาแท้ๆทำมีกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคลได้ นี่ จุด กำเนิด น้ำแร่ครับ